สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณลูกค้าทุกท่านนะคะ วันนี้ก็พบกับปอยอีกแล้วนะคะ อยู่กันที่ เอ็ม ซี เก้าเก้า เนาะนะคะ วันนี้ค่ะจะมานำเสนอรถนี่เลย กระบะตอนเดียวนะคะ ตัวนี้สามารถเอาไปบรรทุกขนของ ไม่ว่าจะเป็นต้นไม้ ผักผลไม้นะคะ หรือว่าเอาบรรทุกคนงานนะคะ ได้หมดเลยนะคะ ตัวนี้ได้บรรทุกได้ สามตัน สี่ตันขึ้นเนาะ เพราะว่ามีเพลาลอยกระทะผ่านะคะ และที่สำคัญเราลงเล่มให้เรียบร้อยนะคะ ตัวนี้เครื่อง สามพัน นะ เครื่องยนต์ สามพัน ซีซี นะคะ คันนี้เป็นรถยนต์ปี สองพันสิบเจ็ด Isuzu นะคะ D-Max นะคะ Spark คันนี้บอกเลยไม่ผิดหวังจริงๆ สำหรับลูกค้าที่บอกว่าอยากได้เครื่องใหญ่ๆนะคะ คันนี้นะ นี่ รถจอดอยู่ที่ เอ็ม ซี เก้าเก้าเก้า ลำลูกกาเลียบคลองเจ็ดนะคะ สามารถเข้ามาชมรถตัวจริงได้นะคะ เพราะว่าเรามีสินค้าอยู่จริงนะคะ ลูกค้านะ คันนี้เป็นปี สองพันสิบเจ็ด จำหน่ายราคาสุดพิเศษเลย สี่แสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ นี่ ดูเพลาลอยของเขานะคะ ลูกค้า นี่ แหนบ โอ้โห ใส่เยอะมากนะคะ เดี๋ยวเรามาดูข้างหลัง แหนบเนาะ นี่ นี่ค่ะ นะคะ เสริมแหนบ อย่างนี้นะคะ คือทำถูกต้องเรียบร้อยนะคะ เพราะว่าเราลง เอ่อ เล่มเรียบร้อยเนี่ยค่ะ ลูกค้านะ ปี สองพันสิบเจ็ด นะคะ ปี สองพันสิบเจ็ด เครื่อง สามพัน นะคะ เครื่อง สามพัน ซีซี ราคา สี่แสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ สี่แสนแปดหมื่นเก้าพัน บาท ขอลูกค้าเครดิตดีนะคะ ขอลูกค้าเครดิตดี ไม่ติดแบ็คลิสต์นะพี่ๆนะ ไม่ติดแบ็คลิสต์นะคะ ปอยจะไม่เคยแจ้งนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวนี้เงื่อนไขเขาเปลี่ยนไปนะคะ เดี๋ยวนี้ธนาคารเปลี่ยนไป เงื่อนไขเขาเปลี่ยนไปนะคะ ลูกค้านะ ต้องแจ้งนิดนึง ไม่ติดแบ็คลิสต์นะคะ ไม่ติดแบ็คลิสต์นะจ๊ะ เอกสารชัดเจน อ่า อย่างพนักงานบริษัท เงินเข้าบัญชีมีประกันสังคม รายได้สองเท่ากับค่างวดรถ ถึงลูกค้าจะมีผ่อนนะคะ แต่ว่าต้องผ่อนเต เอ่อ ผ่อนตรงนะคะ ไม่ติดล่าช้านะคะ ไม่ติดล่าช้านะคะ ถ้าติดแบ็คลิสต์ปอยแนะนำให้เป็นคนค้ำนะคะ ถ้าปิดติดเรื่องบัตรอย่างเงี้ยนะคะ บัตรนะคะ เฉพาะบัตรนะคะ ลูกค้าก็ดาวหลักแสนขึ้นนะคะ ลูกค้านะก็ต้องแจ้งนะคะ ปอยจะไม่ได้บอกว่า เออ ติดแบ็คลิสต์ดาวเก้าบาทไม่ใช่นะคะ ปอยก็ขอแจ้งนิดนึงนะ อันนี้ไมค์นะคะ ลูกค้าไมค์ นี่ อันนี้ไมค์แท้เนาะ โอเค ใครที่สนใจนะคะ ราคาอยู่ที่ สี่แสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ เอ่อ จะผ่อนเดือนละประมาณ เก้าพัน นิดๆนะคะ เก้าพัน นิดๆเนาะ ตัวนี้เป็นไฟฟ้า เก้าพัน นิดๆ อันนี้พูดถึงกรณีฟรีดาวน์นะคะ ลูกค้านะ กรณีฟรีดาวน์นะคะ เอาวันวันทุกขนของได้เลย เราไม่ได้ต้องทำอะไรแล้วลูกค้านะคะ ซื้อสดผ่อนก็ขายนะคะ ลูกค้านะขายหมดนะอ่าขอแจ้งราคาอีกทีนึงเนาะ รถยนต์ปี สองพันสิบเจ็ด เครื่อง สามพัน นะคะ จำหน่ายราคาเพียง สี่แสนแปดหมื่นเก้าพัน บาท สี่แสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ ผ่อนเดือนละ เก้าพัน นิดๆนะคะ คุณลูกค้าท่านไหนที่สนใจนะคะ นี่เห็นไหมเบอร์โทรปอยที่อยู่ในกระจก ศูนย์ แปด ห้า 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 หนึ่ง สี่ ห้า สี่ ห้า นะคะ วันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะคะ เจอกันใหม่ในคลิปต่อไปนะคะ สวัสดีค่ะ